คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราลุย langrisser ยาวๆนะครับ วันนี้ แอดจะพาคุณผู้ชมเพื่อนๆมาดู ฮีโร่ใหม่ อ่าฮีโร่ใหม่แม่ทัพใหม่ที่เราได้มานะครับนี่ล่าสุดเลยแบเบาะอยู่เลยนี่ยังเป็นเลเวลหนึ่งฮะยังไม่มีอะไรเลยคราวนี้แอดก็จะมาลุยตรงนี้ก่อนเลย นะลุยตรงนี้ให้ได้เจ็ดสิบเลยนะครับ รวดเดียวเลยปั๊บ real time นะคุณผู้ชมครับ อ่า อ่าคุณผู้ชมได้ดูแบบ real time เลยนะครับ อาจจะ ช้าสักนิดนึงแต่ว่าแอดจะไปทำไม่ให้เกินสิบห้านาทีนะฮะ นี่ครับ นี่ปั๊บนี่ครับห้าสิบแปดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวไปรอดูตอนเจ็ดสิบเลยดีกว่านะครับ เอาละครับ เอาถึงหกสิบเก้าก่อนนะครับหกสิบเก้าเนี่ยช่วงนี้ แอดจะเปลี่ยนจากน้ำยา เอส เอส อาร์ เป็นน้ำยาสีทอง เอส อาร์ ธรรมดา แล้วก็เป็นน้ำยาสีเงินนะครับ น้ำยาสีเงินนี่ครั้งละ เท่าไหร่เนี่ยครั้งละสี่ร้อยนะครับ ครั้งละสี่ร้อย ลดลงมาให้เหลือประมาณพันหนึ่งหกร้อยอ่ะ แล้วก็มาใช้น้ำยาสีน้ำตาลครั้งละหนึ่งร้อย ใช่ไหมเนี่ย ครั้งละห้าสิบนะครับ โอเคนะครับ เต็มพอดีเลยเนี่ยน้ำยาเราจะได้ไม่เหลือทิ้งนะครับ นี่เจ็ดสิบแล้วนะครับ แล้วก็มาไล่คลาสเนี่ยคลาสแอดใส่ไปอันหนึ่งแล้ว ไหนว่าจะไม่มีอะไรเลย มีไปอันหนึ่งแล้วนะครับ ทีแรกก็จะให้ real time ทั้งหมดดูแล้วมันจะมันจะเสียเวลาไปหรือเปล่าประโยชน์ก็เลย ตัดตรงช่วงกลางออกนะครับ นี่นี่ทีนี้พอเราจะมา เปลี่ยนคลาสเนี่ยนะครับ จะมาเปลี่ยนคลาสเนี่ยคลาสของเขาจะมีสองแบบนะครับ เป็นนักดาบกับ ขุนเคียว จะเลือกอะไรดี ต้องไปดูนี่ครับ มันจะผูกพันอยู่กับนึกขึ้นได้นึกขึ้นได้ ผูกพันอยู่กับคู่หูครับ ดินแดนคู่หูเนี่ยเห็นไหมครับ เราไปดูฮีโร่ใหม่ของเราก็คือเรนฟอร์ด เรนฟอร์ดนะครับ มันจะต้องดูว่า ตรงนี้ เอ่ออันอันนี้คือดันหนึ่งใช่ไหมครับ ดันหนึ่งก็คือค่าความสนิทสนมเลเวลห้าโอเค อันนี้ด่านสอง นะฮะ นี่ฮะด่านสองก็คือความสนิทสนมเลเวลสิบเสร็จแล้วก็ต้องมีอีกข้อหนึ่งเงื่อนไขที่สอง เอ่ออะไรเนี่ยเสร็จสิ้นรอยแยกแห่งกาลเวลาสามขีดหกโอเค นะฮะ ส่วนด่านที่สาม ด่านที่สาม ความสนิทสนมเลเวลสิบห้าแล้วก็อัปเกรด คลาสของเรนฟอร์สให้เป็น เจ้าชายต่างดาวโอเคนะครับนี่นะครับต้องเป็นเจ้าชายต่างดาวนะครับนี่อันนี้จะต้องดูคลาสแล้วนะครับ ส่วนเลเวลที่สี่ ไม่มีอะไรอันนี้ด้วยการช่วยเหลือเสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็ด้วยความช่วยเหลือของกีชาลอฟอันนี้ด้วยความช่วยเหลือของซิกมาโอเคไม่เป็นไรมีด่านสามอย่างเดียว ด่านสามนี่นะครับนี่ ผูกโยงกับคลาส เจ้าชายต่างดาว เมื่อเขาต้องการให้เป็นเจ้าชายต่างดาว เราก็ไปเลยนี่นะครับ ทำเรนฟอร์สให้เป็นเจ้าชายต่างดาวเรนฟอร์สมานี่แหละ เจ้าชายต่างดาว ก็คืออันนี้ อ๋อต้องการให้เรนฟอร์สเป็นขุนเคียวนะครับขุนเคียว อ่าขุนเคียวเป็นพวกพวกนินจานะครับเป็นพวกสไตล์นินจา นะฮะเป็นนักฆ่าอะไรประมาณนั้นนะครับอ้าวโอเคเมื่อคลาสเขาต้องการอย่างนั้นเราก็ใส่เลย ขุนขุนนางบนขุนนางคนต่างดาว ใช่ไหมฮะขุนนางคนต่างดาวเอาเลยเปลี่ยนคลาสปั๊บยืนยัน เอาละครับไปแล้วไปแล้วอ่าตรงนี้แอดจะปล่อยเดียวนะครับเอาแล้วเลยนี่ปั๊บเอฟเฟกของเขา นะเอฟเฟกของเขาเลยนี่นี่นี่ นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า
この
อืม
星を超越した力を見るがいい。
จิจะเคลลี่อะไรอ่ะโอ้โห ลิ้นรัวมากเลยผู้ลอบโจมตีนี่ไงผู้ลอบโจมตี ผู้ลอบโจมตีอันนี้อีกอันหนึ่งจะเปลี่ยนคลาสเราก็ต้องไป จัดคลาสตรงนี้นะครับนี่ลุยลุยเลยป้าบนี่ นะครับป้าบเลยอีกทีหนึ่งอัดเข้าไปแบบเรียวๆเลยนะครับอุปกรณ์นี้ไม่พอไม่พอเราไปซื้อในร้านค้ากิว นะเราบอกแล้วว่าของเราเนี่ย เยอะนะครับเหรียญกิวเราเยอะหนึ่งชุดหนึ่งร้อยซื้อไปเลยสองชุดสองร้อย แล้วก็ถอยหลังครับอ่าโอเคแล้วปั๊บเข้าไปสำเร็จแล้วนะครับนี่อัพคลาสได้อีกรอบหนึ่งอัพคลาสได้อีกรอบหนึ่งนะครับก็เป็นเจ้าชายต่างดาวสมปรารถนา นี่ครับสมปรารถนาของดินแดนคู่หูเลย ปั๊บเรนฟอร์ส เรนฟอร์สเป็นนักฆ่าแล้วนะครับขุนเคียวนะครับ อ่า นักฆ่ารอบสังหารอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคเลย
最後のクリムゾニア
ไซยิโกะ
これくらいできて当然だ。
ในฐานะที่เป็นชาวคริมซอนคนสุดท้ายอ่าว่าไปนะ แล้วก็อ่าเปลี่ยนคลาสเสร็จเรียบร้อยที่จริงเขามีอันนี้ด้วยนะอันนี้คือธนูนักซุ่มยิง อันนี้เป็นดาบอ่าโอเค เมื่อเราได้คลาสแล้วนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมที่หลังนะครับเนี่ยเรามาเพิ่มเติมที่หลังเนี่ยมาซื้อตรงนี้ นะซื้อไปสองชุด แล้วก็ เนี่ยฮะซื้อตรงนี้ ซื้ออีกสองชุดแล้วก็อัพให้เต็มให้คลาสมันสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับให้คลาสมันเต็มสมบูรณ์นะเดี๋ยวแอดไปทำหลังใหม่แล้วกัน นี่ครับให้ดูตัวอย่างอันหนึ่งก่อนนี่นี่ปั๊บนะได้อีกอ่ะอันนี้ของมันมีอยู่แล้วอ่ะโอเค นี่ส่วนของที่ไม่มีเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาเข้าไปซื้อในกิวนะครับเข้าไปซื้อในกิวเอาเดี๋ยวแอดไปทำหลังใหม่แล้วกันตรงนี้นะฮะเพื่อประหยัดเวลาก็จะไปดูที่ดินแดนคู่หูนะครับ ดินแดนคู่หูเนี่ย เข้าไปเลยนี่ครับพลังคู่หูของเขาเนี่ย เห็นไหมครับ เงื่อนไขที่หนึ่งเนี่ยก็คือ เลเวลของความสนิทสนมนะฮะระหว่างแมทธิวกับเรนฟอร์สนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องไปจัดการเรื่องความสนิทสนมก่อนตรงนี้ ให้ของขวัญ วิธีการเนี้ย หลายๆตัวละครก็จะคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกัน เนี่ยไปเลยปั๊บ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 อ้าวยี่สิบถึงยี่สิบสี่ก็หยุดนะฮะ ยี่สิบสี่หยุดอ่าเห็นไหมครับต้องรีบชักมือชักนิ้วออกไม่งั้นเดี๋ยวมันถึงยี่สิบห้า แล้ว ของขวัญเราจะมีเกินค่า อี เอ็กซ์ พี ตัวนี้มันจะมีเกิน แล้วก็แอดก็จะเริ่มใช้ สีเงินนะครับสีเงินเนี่ยอัญมณีที่สมบูรณ์เนี่ยปั๊บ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 ครั้งละสี่ร้อยนะครับครั้งละสี่ร้อยอ่ะพอเสร็จแล้วเหลืออีกนิดหนึ่งก็ไปเป็นอัญมณี อัญมณีแตกหักนะครับสีน้ำตาล อันนี้ครั้งละหนึ่งร้อยปั๊บเห็นไหมครับมันก็จะไม่เกินนะมันจะใช้ค่า อี เอ็กซ์ พี พอดีเป๊ะ ไม่มีส่วนเกินทิ้งๆขว้างๆนะฮะก็เป็นอันว่าค่าความสนิทสนมระหว่างแมทธิวกับเรนฟอร์สได้ยี่สิบห้าแล้วเลเวลยี่สิบห้าแล้วนะครับเมื่อถึงเลเวลยี่สิบห้าเราไปดูพลังคู่หูเลย นี่ ด่านที่หนึ่งเปิดแล้วนะครับ ด่านที่หนึ่งมีเงื่อนไขเดียวก็คือ ความสนิทสนมเลเวลห้า ก็เปิดเลย นี่ปลดล็อกเลยครับปั๊บปลดล็อกเสร็จแล้วอย่าลืม อย่าลืมครับ อัพให้มันเป็น ปั๊บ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 แม่ให้มันเป็น max นะครับ อ่า ส่วน ด่านสามนะครับด่านสามถึงเงื่อนไขแล้วทั้งทั้งสองอย่างเราก็ ปั๊บนี่ปลดล็อกเลยแล้วก็อย่าลืมปั๊บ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 แต่อันนี้อาจจะไม่ถึงสิบ อาจจะได้แค่หกครับเพราะว่าพอมาถึงตรงนี้กุญแจเนี่ย กุญแจเนี่ยเรามีน้อยเดี๋ยวกุญแจนี่เราเอาไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นเพราะฉะนั้นแอดจะคาไว้แค่เลเวลหกส่วน ด่านที่สองเนี่ยจะต้องไปเอาชนะในรอยแยกแห่งกาลเวลา นะครับสามขีดหกนะครับ ไปเลย ไปเลยไปเลยสามขีดหกนะฮะแต่แต่ละตัวละครหรือแต่ละฮีโร่เนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่ รอยแยกแห่งกาลเวลาอันนี้นะครับ ปั๊บเข้าไป สามขีดหก เลื่อนไปให้อยู่ซ้ายสุดเลยอันนี้เป็นหนึ่งนะฮะหนึ่งแล้วก็มาสอง สาม สามขีดหกก็คือด่านปกตินี่นะครับหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกคืออันนี้ ฮะเข้าไปเลย โจมตีอย่างเดียวห้ามกวาดล้างนะครับถึงแม้ว่าเราจะผ่านมาแล้วเนี่ย เรา ในเนื้อเรื่องเนี่ยเราจะชนะไปแล้วแล้วเรากวาดล้างได้เนี่ยแต่เรายังไม่กวาดล้างเพราะว่า เราต้องการเอาตัวละครเรนฟอร์สเข้ามา เข้ามาเอาชนะนะครับ skip ไปก่อนเลย ด่านตรงนี้จะไม่ยากครับถ้าเราผ่านมาไกลๆแล้วอย่างนี้เดี๋ยวเราจะเอาเรนฟอร์สเข้ามา เรนฟอร์สยังอยู่ท้ายๆนี่แหละ ท้ายๆไหนเรนฟอร์ส ต้องจำผมให้ดีนี่เรนฟอร์สน่าจะใช่นะครับน่าจะใช่เรนฟอร์สเรนฟอร์สเอาไปแทนตัวนี้เลยใช่ไหมเรนฟอร์ส โอเค นี่ครับเรนฟอร์สจริงๆอ่าโอเคนะครับ ใช่เรนฟอร์สแล้วเราลุยเลย นะฮะโจมตีเลย ปับ auto นี่ แต่ละตัวละครแต่ละแต่ละตัวละครแต่ละด่านของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนกัน นะครับจะไม่เหมือนกันอาจจะมีการอาจจะมีส่วนคล้ายกันบ้างแต่จะไม่เหมือน ซะทีเดียวนะครับ บางตัวละครก็ฉีกออกไปเลย ฉีกออกไปเลยแผนที่คนละแบบเลยอะไรเลยนะฮะ ก็เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเรา อัปเดตตัวละครไปหลายๆตัวละครเนี่ยเราก็จะคุ้นชินแล้วครับจะเริ่มคุ้นชิน เนี่ยด่านนี้ก็เป็นพื้นที่โล่งนี่ก็เจออันนี้เป็นด่านของรอยแยกแห่งกาลเวลา สามขีดหกเนี่ย ฉากแผนที่มันจะเป็นแบบนี้เลย นะฮะนะครับ เนี่ยฉากแผนที่ฉาก เขาเรียกอะไรอะแลนด์มาร์คอ่าแลนด์มาร์คมันจะเป็นแบบนี้เลย นะเหมือนกันเลย แต่นี้ขึ้นอยู่กับตัวละครแล้วเราจะใช้ตัวละครอะไรมาลุยนะฮะเขาจะ fix fix ฉากแผนที่เอาไว้ ด่านสามขีดหกจะเป็นอย่างนี้และสามขีดเจ็ดฉากแผนที่ก็จะเปลี่ยนไป มันเขาเปรียบเสมือนว่าเหมือนการเดินทางการเดินทางของของตัวละครที่เดินทางไปอ่ะ พอเดินทางไปในถึงจุดหนึ่งเนี่ย แผนที่หรือว่าสภาพแวดล้อมแลนแลนด์มาร์คมันก็จะต่างกันออกไป นะพอพอผ่านด่านนั้นแล้วไปด่านต่อไปก็ก็เหมือนถึงการเดินทางไปอีก การเดินทางที่เดินทางเดินเดินหน้าต่อไปก็ไปเจอ ไปเจอแผนที่ภูมิประเทศเออต้องเรียกว่าภูมิประเทศสินะเพราะมันเกมสงครามเนาะ ภูมิประเทศที่แตกต่างเออใช่ นะฮะภูมิประเทศของแต่ละด่านก็จะไม่เหมือนกัน นะ ครับโอเคผ่านแล้วชนะแล้วนะครับ พอชนะเนี่ยได้สามดาวเนี่ยแล้วเราก็จะสามารถที่จะ อะไรอะกวาดล้างได้นะฮะกวาดล้างแล้วก็เราก็ผล วัตถุประสงค์การกวาดล้างก็คือเราต้องการไอ้พวกนี้วัสดุพวกนี้ แต่นี้เราไอ้นี่เราไม่ได้มากวาดล้างเพื่อเอาวัสดุพวกนี้ที่เป็นไอเทมเราต้องการเอาเรนฟอร์สเข้ามาผ่านด่านเอากดที่โลกเลยนะครับ กดที่โลกเข้าดีแดนคู่หูเลยไปดูเรนเรนฟอร์ส อ่านี่ขึ้นมานี่แล้วนะครับเรนฟอร์สขึ้นมานี่แล้วพลังคู่หูเห็นไหมครับด่านที่สองเปิดแล้ว นี่ ด่านที่สองเปิดแล้วนะครับเพราะว่า เงื่อนไขเขาครบแล้วทั้งสองเงื่อนไข เราก็โอเคเลยปลดล็อกเลยปั๊บนี่ได้สิบห้าแล้วด่านที่สองเนี่ยเรารัวๆเลยปั๊บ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 ให้ได้สิบนี่เห็นไหมครับ หรือว่าให้ได้สิบแต่แล้วเราถอยหลังกลับไปดูนะฮะเรนฟอร์สก็จะ ขึ้นหน้าไปอีกเนี่ยขึ้นขึ้นมานี่แหละเห็นไหมครับ เนี่ยขึ้นมาอยู่แถวนี้แหละเนี่ย เนี่ยก็จะขึ้นหน้าไปเรื่อยขึ้นขึ้นไปถึงเนี่ยต่อไปก็จะขึ้นมาถึงบรรทัดบนๆเนี่ยนะครับเนี่ย นี่ครับก็อันนี้ก็คือ ภารกิจที่เรา เอาเรนฟอร์สซึ่งเป็นตัวละครใหม่ที่เราได้มาเนี่ยเอามา เอามาอัปเดตเอามาพัฒนาเอามาอัปเกรดครับอัปเกรดแล้วก็พัฒนา เดี๋ยวคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะพาคุณผู้ชมกับเพื่อนๆไป สองด่านนี้นะครับด่านที่สี่กับด่านที่ห้า นะฮะด่านที่สี่กับด่านที่ห้าเพื่อเปิดด่านที่หกของเรนฟอร์สพบกันคลิปหน้าครับอย่าลืมนะครับ หนึ่ง sub นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับขอให้มีความสุขกับการวางแผนใน langrisser นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ